บ่อยๆจนชำนิชำนาญเนี่ย สติสัมปชัญญะของเรามีความคล่องแคล่วมีความชำนิชำนาญ จนเราสามารถติดตามดูใจดูความรู้สึกทัน ตัวสติสัมปชัญญะ ตัวความรอบรู้ที่เกิดขึ้นตัวนี้นี่แหละเรียกว่าธรรมะ ที่จะตามรักษาใจ เป็นธรรมะรักษา เลยวันนี้มาพูดถึงเรื่องธรรมะรักษาใช่เลย จบแล้วหมดเวลาพอดี
สาธุค่ะ
มีปัญหาอะไรจะถามบ้างไหม
ค่ะมีคำถามนะคะอยู่2คำถามค่ะพระอาจารย์3คำถามค่ะ ยกกลับขอโอกาสนะคะ
ค่ะ ทดสอบค่ะค่ะถามว่าคุณแม่อายุ 71 ปีจะสวดมนต์บทอิติปิโส พระพุทธคุณเท่าอายุบวกอีก1จบทุกวัน โดยนั่งสมาธิไปด้วยสวดมนต์ไปด้วย คุณแม่อยากจะทราบว่าการนั่งสมาธิไปด้วยสวดมนต์ไปด้วยจะทำได้หรือไม่คะ
ทำได้นะ สวดมนต์ไปก็เป็นสมาธิแล้ว สวดมนต์ไปเนี่ย สวดมนต์เพิ่มไปเพิ่มไปไปมันก็ทำให้จิตของเราสงบเป็นการภาวนาอย่างหนึ่ง ไม่ผิดอะไรนะทำได้เลย ทำให้จิตสงบได้
ค่ะ คำถามต่อไปนะคะการปฏิบัติธรรมแบบเข้าห้องกรรมฐานคนเดียวไม่พูดจานอกจาก ตอนสอบอารมณ์กับอาจารย์และกำหนดอิริยาบถใหญ่และย่อยตลอด 24 ชั่วโมงยกเว้นตอนหลับ โดย กำหนดอิริยาบถย่อยแบบช้าๆในวงเล็บหนอนะคะถ้าปฏิบัติแบบนี้เป็นระยะเวลา1 ปีขึ้นไปโดยปฏิบัติที่สำนักปฏิบัติจะมีผลดีผลเสียอย่างไรคะ เห็นบางท่านปฏิบัติ เป็น เวลาหลายๆปีขอความกรุณาพระอาจารย์เมตตาให้ความเห็นด้วยค่ะ
ประเด็นสำคัญก็คือสติสัมปชัญญะว่องไวตามใจทันนะ ถ้าสติสัมปชัญญะว่องไวแล้วตามใจทัน ก็เป็นผลดีนะ ถ้าสติสัมปชัญญะไม่ว่องไวไม่พัฒนาก็จะเป็นผลเสีย ดังการ ปฏิบัติเนี่ย การ ปฏิบัติเนี่ยประเด็นที่สำคัญที่สุดก็คือเข้าใจ ว่าปฏิบัติแล้วจุดมุ่งหมายคืออะไร อันนี้เราเข้าใจไหมว่าจุดมุ่งหมายคืออะไรอ่ะ จุดมุ่งหมายก็คือดูใจทัน แล้วการจะดูใจทันเนี่ยต้องอาศัยอะไรสติสัมปชัญญะ สติสัมปชัญญะก็คือการสังเกตเกิดมาจากอะไรตามสังเกตร่างกาย ที่บอกว่าอิริยาบถ ใหญ่อิริยาบถย่อยเนี่ยไปตามสังเกต ตามสังเกตอิริยาบถใหญ่ตามสังเกตอิริยาบถย่อยบ่อยๆสติสัมปชัญญะเกิด พอสติสัมปชัญญะเกิดคล่องแคล่วชำนิชำนาญเอาไปดูใจ สติปัญญาจะพัฒนาวิวัฒนาการไปตามดูใจใจคิดอะไรดูหมดดูทันหมด พอทันก็จะเห็นทุกอย่างดับไปหมดไปกลายเป็นของว่างยินดียินร้ายก็ไม่เกิด ถ้า เข้าใจถึงอุบายวิธี ในการ เจริญสติสัมปชัญญะ ที่ติดตามดูอากัปกิริยาอาการของร่างกายไปแล้วจิตก็จะพัฒนาไปดูใจ ก็เป็นประโยชน์นะแต่ถ้าไม่เข้าใจก็ต้องแก้ไขนะ ต้องแก้ไขว่าสติสัมปชัญญะพัฒนาไปถึงใจไหมต้องดูตรงนี้ ถ้าพัฒนาไปถึงใจก็ใช้ได้
ค่ะ ค่ะและสำหรับคำถามสุดท้ายนะคะ ผู้ที่มีวิตกจริตและโทสะจริตควรปฏิบัติธรรมข้อใดจึงจะเหมาะสมกับจริตนั้นค่ะ
ก็ สังเกตความวิตกบ่อยๆนะ สังเกตความรู้สึก วิตกนั้นจะหายไปนะ ตัววิตกนั้นจะหายไป ตัววิตกจริต ในการ ที่วิตกจริตเกิดขึ้นก็คือไอ้ตัวตรึกนะตรึกวิตกกังวลเป็นคนเจ้ากังวลนั่นเองกังวลกังวลก็เพราะว่าคิดถึงอดีตอนาคตไม่ยอมวางอดีตอนาคต พอไม่ยอมวางอดีตอนาคตก็เลยกลายเป็นคนเจ้าวิตก ตอนนี้จะแก้ไขได้เมื่อติดตามมองใจตัวเองบ่อยๆในแนวของวิปัสสนานะตามมองใจแก้ไขได้
ค่ะก็ไม่ทราบว่าท่านใดต้องการจะถามคำถามสดไหม คะ มีไหมคะยังมีข้อข้องใจอะไรยกมือขึ้นได้นะคะ
มีไหมมีใครมีข้อข้องใจก็เชิญได้เลย
เชิญที่ไมค์ได้เลยค่ะ
เชิญได้เลยนะเวลาไม่เป็นไร
มีไหมคะ ค่ะ เชิญค่ะเป็นโอกาสอันดีนะคะที่เราจะได้มีโอกาสถาม เชิญที่ไมค์ได้นะคะ
เชิญเลยจ้ะเชิญถามเลยจ้ะ มาที่ไมค์เลยมาที่ไมค์ เอาไมค์มาตั้งไว้ข้างหน้าเลยนะ
นมัสการพระอาจารย์ค่ะ เมื่อกี้พระอาจารย์บอกว่าให้ลองนึกถึงอะไรสักอย่างที่บ้าน พอนึกอย่างแรกแล้วก็ให้นึกอย่างที่สอง อย่างแรกก็จะหายไปจากใจ ทีนี้ตัวเองลองนึกดู ครั้งแรกก็นึกถึงลูกสาว เสร็จแล้วก็ไปนึกถึงลูกชาย ปรากฏว่าภาพลูกสาวก็ยังอยู่ยังไม่หายไปตรงนี้ถือว่าเป็นการดูผิดตัวหรือเปล่าคะเราไม่
ดูผิดตัวนะ
ถือว่าเราไม่ได้ดูช่องว่าไม่ได้มีการ ว่างเปล่าไม่มีการดู
คือมันมีอยู่สองอย่างนึกถึงลูกสาวมีตัวลูกสาวกับตัวนึกถึง
หรือเปล่าคะ
เข้าใจตรงนี้ไหม
ค่ะ
ใจเราที่นึกถึงลูกสาวอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ลูกสาวที่เรานึกถึงอย่างหนึ่ง
ใช่
ภาพลูกสาวยังอยู่ตลอด
ใช่ค่ะ
ตอนมองดูเราไปมองดูลูกสาวเราไม่มองดูใจนึกถึง
ค่ะเข้าใจแล้วค่ะ
ตัวใจนึกถึงลูกสาวดับไปแล้ว
ค่ะ
แต่เราไม่ได้มองใจ
ค่ะ
เราไปมองตัวลูกสาวลูกสาวยังอยู่ก็เลยได้ตัวนึกถึงตัวใหม่มา
ค่ะ อันนั้นก็คือการดูผิดตัวเพราะว่าเรายังเห็นภาพลูกสาวอยู่ในขณะที่นึกถึงลูกชาย
ดู ต้องดูตัวนึกอะตัวนึกถึงอะ
ต้องดูตัวนึกนะคะ
นึกจริงหรือเปล่าเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
เดี๋ยวนี้นึกใหม่ที่อ่ะ นึกแล้วหรือยัง
ค่ะนึกแล้ว
เอานึกอีกครั้งหนึ่งนี้
ค่ะนึกแล้วค่ะ
นึกพร้อมกันไหมสองครั้งนี้ นึกพร้อมกันหรือเปล่า
รู้ ไม่พร้อมค่ะ
ไม่พร้อมตัวนึกครั้งที่หนึ่งยังอยู่ไหม
ค่ะ ตอนนี้หายแล้วค่ะแต่เมื่อักี้ไม่หายเพราะว่านึกครั้งแรกนึกเห็นภาพลูกสาวพอนึกครั้งที่สองเห็นภาพลูกชายแต่ภาพลูกสาวยังค้างอยู่แสดงว่าเราไม่ได้มองที่ใจแต่ไปมองตัวลูกสาวอยู่ใช่ไหมคะ
ต วนึก นั่นแหละถูกแล้วถูกแล้วต้องมองตัวนึกถึงนะ
ค่ะ
มองให้ถูกตัวมองตัวนึกถึง
ดังนั้นถ้าจะให้ถูกก็คือพอมองภาพลูกชายแล้วเนี่ยภาพลูกสาวต้องออกหายไปนี่ถึงจะเรียกว่าดูใจใช่ไหมคะ
คือดู นึกถึงลูกชายแล้วดูตัวนึกถึง
ค่ะ
เอาตัวนึกถึงอ่ะตัวคิดถึงเนี่ย
ค่ะเข้าใจแล้วค่ะ
เราคิดถึงจริงไอ้ตัวคิดถึงจริงๆเรานะยังอยู่ไหมดูตรงนั้นเนี่ยความรู้สึกถึงเนี่ย
ค่ะเข้าใจแล้วค่ะ
จ้ะดูเข้าใจแล้วเอาไปฝึกได้เลยฝึก
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ตรงนี้เป็นวิธีการเรียนรัดนะ ฝึกแบบนี้เป็นวิธีการเรียนรัด ดูใจมีวิธีการเรียนรัดบ่อยๆนะมีวิธีการเรียนรัดดูใจเนี่ย เอาอีกวิธีหนึ่งจะแถมให้นะ วิธีการอ่านใจ